เสาสี่เสาสี่
อ๋อจะเป็นเซตไม่รู้เป็นระเบียบเนี่ยเธออยู่มาหลายสิบปีฉันก็เกือบสามสิบปีนะ
อืม
พวกเรายังอยู่ได้ในวงการเนาะบางคนเข้ามาแล้วไปเลยเคล็ดลับของเธอที่อยู่นานขนาดนี้คืออะไร
ก็คือเคารพในหน้าที่ของตัวเองมาให้ตรงเวลา
อืม
เคารพผู้ใหญ่ แล้วก็ทุกคนในกองถ่ายต้องเท่ากันหมดไม่มีแบ่งชั้นวรรณะ
อืม อืม
เคารพบทละครที่เราได้มา ตรงเวลาเท่านั้นแหละค่ะ
อืมแล้วเต็มที่กับมันเนาะ
อืม เต็มที่
ไม่ใช่ไปเหยาะแยะเหยาะแยะ
เวลาเล่นก็คือเต็มที่อย่าไปเหยาะแหยะแล้วจะอยู่ได้นาน
เออนี่ ใครเนี่ยหล่อจังเอาพี่แมน
อันนี้พี่แมนอันนี้ลูกสาว
เออ
นี่ลูกสาวที่อยู่เมืองนอกน้องแป้งอันนี้เจ้าคุณปู่
เออ เจ้าเจ้าคุณปู่
เอ่อเจ้าพญาเทเวศปู่วิวัฒน์
เออ
คือพ่อของ
หม่อมหลวงขาบ
หม่อมหลวงขับ
กุญชรณอยุธยานะ
กุญชร
ที่เป็นเจ้าของเพลงกุหลาบในมือเธอ
อุ้ยทำไมเธอรู้ล่ะอุ้ยทำไมเธอรู้ล่ะพญาเทเวศ
เออ นี่คือหม่อมราชวงศ์นะเธอคุกเข่ายังถอดใจบัวก่อนนะเดี๋ยวก่อนฉันไม่กล้าถอดแล้วถอดแล้วยุลกไม่ยกไม่ขึ้น
ไม่ต้องไม่ต้อง
เธอพาฉันมานี่หน่อยนี่อะไรของเธอเนี่ยตรงเนี้ย
พวกเครื่องประดับฉันชอบ
เหรอ
เออจริงบ้างปลอมบ้างปนไปมาอยู่ในนี้แหละ
โอ้โห
เออเนี่ย
เอ้ ย อุ้ยสวยเธอ
เอออันนี้มุกนะเจอเสาสี่บาหลอกบาหลอกใช่บาหลอกแล้วอันนี้เป็นไม้ไผ่
อันนี้เป็นบานหลอก เออ ยังไงล่ะใส่ยังไงเนี่ย
นี่ตัวก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
อ๋อสวมอย่างนี้เล
ใช
ยส่วย
สวย
อันนี้เป็นแอมใช่ไหม
แอม
เออคือ
ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง
เหรอ
มันมีสองชั้นนะอันนี้โซนอันนี้โซนเก็บมุกมุกมุก
อ๋อสร้อยมุกต่างๆโอ้โหสวย
นี่มุกต่างๆนี่ เออ
โอ้โหเพชรเป็นเพชรเป็นเหรอ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไว้สำหรับเวลาไปงานศพอันนี้มุกเนี่ยเนี่ย้เนี่ยเสาสี่
โอ เป็นมุก
เสาสี่เสาสี
อ๋อจะเป็นเซตไม่รู้เป็นระเบียบเนี่ยเธออยู่มาหลายสิบปีฉันก็เกือบสามสิบปีนะ
่ อืม
พวกเรายังอยู่ได้ในวงการเนาะบางคนเข้ามาแล้วไปเลยเคล็ดลับของเธอที่อยู่นานขนาดนี้คืออะไร
ก็คือเคารพในหน้าที่ของตัวเองมาให้ตรงเวลา
อืม
เคารพผู้ใหญ่ แล้วก็ทุกคนในกองถ่ายต้องเท่ากันหมดไม่มีแบ่งชั้นวรรณะ
อืม อืม
เคารพบทละครที่เราได้มา ตรงเวลาเท่านั้นแหละค่ะ
อืมแล้วเต็มที่กับมันเนาะ
อืม เต็มที่
ไม่ใช่ไปเหยาะแยะเหยาะแยะ
เวลาเล่นก็คือเต็มที่อย่าไปเหยาะแหยะแล้วจะอยู่ได้นาน
เออนี่เคล็ดลับเลยนะอ่ะเด็กบางคนมันไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่ปัจจุบันเนี้ยสอนมาหน่อยสิถ้ารักในวงการนี้ก็ต้องทำตัวดี
อืม เออก็ต้องทำตัวดีนะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทักทายกันบ้างนะลูกนะไม่ใช่เข้าไปก็
เออ
โทรศัพท์ทุกคนในกองถ่ายเดี๋ยวนี้นะอยู่กับโทรศัพท์อย่างเดียวจริงๆจริงๆหรือเขาอาจจะดูบท ในโทรศัพท์ก็ได้สมัยก่อนนะอ้วนเวลาพี่ป๋องไปกองถ่ายนี่ทุกคนจะเฮฮารู้สนิทสนมกันประกลมเกลียวเป็น่
ใช
เออแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กจะอยู่กับโทรศัพท์หมดเลย
เออ
แต่เขาอาจจะดูบทในโทรศัพท์ก็ได้หรือดูอะไรเราก็ไม่รู้นะอันนี้
ความผูกพันมันไม่ค่อยมีนะ
เออมันไม่ค่อยมี
แล้วเธอรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยบางทีบางทีโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับเนี่ยเขาจะขายเราให้กับอ่าช่องอย่างเงี้ยอ่าเขาจะขายเลยตัวนี้มีพี่ป๋องตัวนี้มีพี่อ้วนตัวนี้มีคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาจะต้องขายความที่เราเคารพในหน้าที่การงานของเรา
อืม อืม ถูกต้อง
ถูกไหมมันถึงจะขายได้
ถูก ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นการจะขายตัวนักแสดงให้ไปปรากฏตัวอยู่ในละครนั้นๆอ่ะมันจะต้องเป็นคนดีแล้วก็มีวินัย
ใช่ และ
แน่นอน
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญนะคะเข้าไปในกองถ่ายแล้วต้องทำตัว ให้รื่นเริงสนุกสนานอย่าไปให้เด็กกลัวเรา
เออ
อันนี้สำคัญถ้าเด็กกลัวแล้วเขาจะเล่นกับเราไม่เออเล่นไม่ได้ต้อง
เล่นไม่ได้ อ่านี่คือวิธีการขายเนาะอ้าวแต่ฉันมีอย่างหนึ่งนะคะ
นี่คือวิธีการใช่